สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มากับช่องรวยรวยด้วยไฮโลนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก่อนอื่น ก็ขอแนะนำเรื่องของ เด็ก ที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีนะครับควร มีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ตัวคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จะเชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับ อ่าวันนี้ก็มาในคอนเทนต์เรื่องของ หกรัวยาวนะครับสามรัว สั้นนะครับ เอี่ยวก็เวียงเวียงนะครับเราก็จะเล่นอยู่สองช่องนะครับ เต็งหกกักหกต่ำแล้วก็เต็งต่ำกักห้าต่ำนะครับอ้าวทำไมถึงเล่นแบบนี้นะครับเป็นการที่เล่นที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ หมายความว่าไฮโลนะครับมีหลายรูปแบบนะครับทั้งหมดก็คือห้าสิบหกรูปแบบนะครับ ท่าน จะแบ่งแยกยังไงนะครับที่กว้างที่สุดแล้วก็ให้เจ้าเนี่ยกินเรา ยากที่สุดนะครับก็มีอยู่สองช่องนะครับ ตัวต่ำนะครับ กว้างที่สุดนะครับ ก็จริงนะครับแต่บางครั้งการฟังเสียงของลูกไฮโลนะครับ ทำไมหกถึงรัวยาวนะครับก็เพราะว่า ด้าน สี่นะครับมันมีตาเยอะนะครับมันถึงรัวนะครับ แล้วก็ ด้านเอี่ยวนะครับ เวลามันกระทบจานนะครับ นะฮะ แล้วเวลาเอี่ยวกระทบนะครับ มันจะคนละเสียงนะครับ มันจะดังกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแล้วหกมันกระทบนะครับ มันจะรัวๆนะครับอ่ะ เราก็มาฟังเสียงต่อนะครับฝึก อ่ะ ต่อครับ อย่างนี้ก็รัวนะครับรัวนะครับ มานะครับ มานะครับหกนะครับ มาทั้งหกทั้งเอียวเลยนะครับกราฟหกต่ำได้เต็มเต็มนะครับ อ่ะต่อครับท่านผู้ชม อย่างนี้ก็น่าจะมานะครับรัวนะครับ มาอีกแล้วนะครับ โอ้โหห้าห้าสี่นะครับ ถ้าเล่นด้านบนก็คงไม่ผิดเนาะ อ่ะลองดูครับ ตัวนี้ก็มานะครับ เห็นไหมครับหกมาแล้วครับ ฝึกฟังกับผมไปด้วยกันนะครับ ผิดไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เป็นการฝึกนะครับนานๆทีนะครับคลิปนี้หลายวันแล้วครับไม่ได้ออก มาเลยครับ อย่างนี้นะครับตัดทิ้งเลยนะครับไม่มีนะฮะแต่ก็ไม่เล่นนะครับ อ่ะลองดู โอ้โหไม่มีแต่ไม่เล่นนะครับไม่เล่นไม่เป็นไรครับฟังมันปนปนกันครับ เอี่ยวกับหกครับ ไฮโล เป็นร้อยร้อยเปิดนะครับข้ามสักเปิดสองเปิดไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมอ่าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเล่นนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนในเรื่องของการ ยักนะครับยักยังไงให้ได้เปรียบที่สุดนะครับเป็นการทวนคลิปนะครับ คลิปต้นๆนะครับเวลาการยัก ให้ได้เปรียบนะครับโอเคครับต่อครับ อย่างนี้ครับรัวนะครับรัว รัวนะครับลองดูนะครับมาแล้วครับ นะไม่รัวนะครับมีเบอร์สามนะครับ ผิดผิดพลาดไม่เป็นไรนะครับรัวรัวนะครับ ตัดห้าได้เลยนะครับ ถ้าปิ๊งปิ๊ง เหมือนแก้วแตกก็เป็นห้านะครับเวียงเวียงก็เป็น เป็นเอี่ยวนะครับ อย่างนี้นะครับ มานะครับมานะครับ หกสี่สามนะครับ ผิดไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ก็ผิดพลาดได้นะครับนิดหน่อยครับ น่าจะมานะครับ เบอร์สาม รัวอีกแล้ว อ่ะมีหยุดนะครับมีหยุด ไม่ไม่ชอบอะไรเลยนะครับตอนนี้ ฟังให้ชัดนะครับถ้าเปิดไหนฟังไม่ชัดก็ผ่านนะครับท่านผู้ชม ไม่มีใครว่าเราหรอกครับถ้าเราไม่เล่นสักเปิดนะครับ ผ่านนะครับ ไม่ชอบคือผ่านนะครับ ง่ายๆเลยนะครับการเล่นไฮโลนะครับ อย่างนี้นะครับ ชัดเลยนะครับไม่หกก็สามนะลองดู เนี่ย มาแล้วฮะเบอร์สาม กักหกต่ำไม่หลุดนะครับ บางคน คอมเมนต์มาถามว่าเฮ้ย ทำไมกั๊กหกต่ำอย่างเดียวอ่ะอ๋อ มันเป็นหน้าที่กว้างที่สุดนะครับแต่ก็ ออก หน้าที่จะกินมันได้ก็คือสี่สี่สาม ห้าสี่สอง ห้าห้าสามหรือห้าห้าเอี่ยวแค่นั้นนะครับ แต่ตัวนี้คือกว้างสุดนะครับ แล้ว ทำไมถึงกั๊กหกต่ำ ถ้าหกรัวมาแล้วเราก็ไม่แน่ใจอีกนะครับเป็นสามหรือหกนะครับ ถ้าเสียงชัดๆเราก็เต็งไปเลยนะครับเต็งหกนะครับอ่ะเปิดนี้ผมก็ลืมไปแล้วนะฮะเอาใหม่ครับ เห็นไหมฮะบอกว่ามาแล้วนะ แต่ก็ลืมนะครับ โอเคครับฟังใหม่ครับสักสองเปิดนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับ อย่างนี้ก็มานะครับมาหกครับ เนี่ยครับเห็นไหม ถ้ามันรัวๆนะครับ รัวๆนะครับมาแน่ๆครับ อ่ะลองฟังเอี่ยวดูมั่งครับเสียงยังไง อันนี้ก็รัวนะครับ ไม่มีเอี่ยวนะครับลองดู รัวนะครับ เห็นไหมครับ เต็งไปได้เลยนะครับถ้ารัวนะครับ บางเจ้าก็ งัดหกไม่ขึ้นเราก็ต้อง เล่นตัวอื่นนะครับเราฟังออกนะครับถ้ารัวมาไม่มาเราก็แบ่งออกไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ อ่าตานี้น่าจะมีเอี่ยวเนาะ เต็งต่ำเนาะลองดูผิดไม่เป็นไรครับ เห็นไหมฮะผิดจริงด้วยนะครับ อ่ะเปิดสุดท้ายครับท่านผู้ชม เอาสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมี ลูกเต๋าแบบ หนึ่งมาให้ดูนะครับแบบรูปใหม่นะครับ คนแทงตายแน่นะครับ <laughs> ลองติดตามดู ติดตามตอนท้ายคลิปนะครับมาดูครับ อ่าทีนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเอี่ยวไอ้ไม่มีหกนะครับ เห็นไหมครับไม่มีหกครับ เราก็เล่นไปเลยนะครับต่ำเต็งกักห้าต่ำอะไรเงี้ย ไม่มีหกนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมได้ลูกเต๋ามาใหม่นะครับ เต๋านี้ทำไมถึงเจ้าถึงคนแทงตายนะครับท่านผู้ชม ดูดูดู นะครับอ่าสังเกตดูนะครับนี่เต๋ารุ่นใหม่นะครับไม่มีตานะครับไม่มี เสียงเหมือนกันหมดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตาเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับกับรุ่นเก่านะครับ เนี่ยครับตาลึกนะครับมันมีตา มันมีช่องนะครับอันนี้เทียบดูนะครับท่านผู้ชม เห็นยังครับอย่างนี้นะครับถ้าเราไปเจออย่างนี้นะฮะเสียงเหมือนกันหมดเลยครับ เรียบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขย่าให้ดู ลองเขย่าให้ดูว่าเอ๊ะ มันจะเป็นเสียงยังไงนะครับ ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เต๋าเนี่ยไม่มี ตุ่มลงเลยครับเสียงเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ เหมาะสำหรับเจ้าที่งัดได้นะครับงัดได้งัด นะครับอ่ะลองดู อ่ะ เสียงนี่คือตรึบหมดเลยนะครับ อ่ะเปิดสองดู เสียงยังเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เราเสร็จแน่ครับถ้าเจออย่างนี้ไม่ต้องเล่นนะครับ เนี่ย ไม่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 รู้ว่าเสียงอะไรนะครับ ก็ไปทางเดิมทางเดียวกันหมดนะครับ เนี่ย เหมือนกันครับไม่มี เสียงเดิมหมดเลยครับท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่ต้องเล่นนะครับถ้าเต๋าเจอเต๋าแบบนี้นะครับไม่ต้องเล่นนะครับ แทงไม่ถูกแน่นะครับลอง ลองสังเกตดูนะครับตาเรียบๆนะครับ ไม่มีตุ่มลงนะครับเต๋า เต๋าขุ่นยังมีตุ่มนะครับเต๋าขุ่นยังมีตุ่ม อย่างนี้ยังมีตุ่มลงนะครับลึกนะครับ เต๋ารุ่นนี้ไม่มีนะครับดูดูดู เห็นไหมครับอันนี้เป็นความรู้นะครับความรู้ใหม่สำหรับท่านผู้ชม รายการช่องรวยๆด้วยไฮโลเลยนะครับ ว่าถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องเล่นนะครับ เขาก็ไม่ได้โกงเรานะครับแต่แบบ เขาก็หลบไม่ให้มีเสียงนะครับ ฟังเนี่ยเห็นไหม เสียงเดิมนะครับโอเคครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องรวยโดยด้วยไฮโลนะครับเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ใครอยาก ฟังคอมเมนต์ดีๆหรือ ฟังแบบไหนนะครับรูปแบบไหนนะครับ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะหาความรู้และก็ถ้าผมมีความรู้ผมก็จะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับในคลิปหน้านะครับหรือ ท่านอยากจะให้ผม ออกรูปแบบไหนนะครับฟังแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับขอบคุณครับ